อาเจียงมาได้คุยกับคุณป้าแล้วนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนนั้นมาไม่ได้อยู่ข้างๆลูกและมาก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไรมาเข้าข้างลูกนะมันเป็นความผิดของมาเองมาขอโทษนะจ๊ะ มาคิดว่าพวกเขาดูแลลูกอย่างดีเสมอมาและมาก็ไม่ได้เป็นกังวลในตอนนั้นมาอยากจะพาลูกกลับมาแต่มากลัวว่าการเคลื่อนไหวกระทันหันจะส่งผลต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของลูกมาคิดว่ามันคงจะดีกว่านี้ถ้ารอสักพักและหลังจากที่ลูกเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วลูกจะกลับมาอยู่กับม้าอีกครั้ง ม้าจะจัดการให้เองนะตกลงไหมจ๊ะ อย่าลืมทานอาหารให้ตรงเวลาอย่านอนดึกเกินไปนะจ๊ะช่วงนี้หลายๆคนเป็นไข้หวัดใหญ่ระวังตัวด้วยนะจ๊ะดูแลสุขภาพ อาเจียงวันนี้ลูกอยากไปเยี่ยมพ่อด้วยกันไหมจ๊ะ อาเจียงม้าขอไปเยี่ยมได้ไหมแค่ม้านะจ๊ะ วันนี้ลุงของลูกกลับมาที่เป๋ยอยู่นะจ๊ะม้าไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของลูกในวันนั้นม้าจะไม่ให้เธอมาอีกแล้วโอเคไหมจ๊ะอย่าโกรธม้าเลยนะจ๊ะ ลบประวัติการแชท
เธอลืมกฎของเราแล้วหรือเปล่าบอกฉันถ้าเธอจะไม่กลับก่อน4 ทุ่มนะ
อ้อฉันลืมไปแล้วน่ะขอโทษด้วยนะ
ทำไมฉันรู้สึกเหมือนทัศนคติของเธอที่มีต่อฉันจะได้รับนิดๆละเลยนะ
เปล่า
ทุกอย่างเรียบร้อยดีก่อนที่เธอจะเปลี่ยนเส้นทางในครั้งนี้เป็นเพราะว่าประตูห้องของฉันปิดไว้ตลอดเวลาเมื่อก่อนหน้านี้แล้วเธอไม่เคยเข้าไปเลยเหรอ เพราะงั้นนึกไม่ออกเลยว่าเธอจะทำอะไรเมื่อเธอเดินละเมอ เธอจะเดินเตะไปรอบๆพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกปิดไว้ไปตลอดเลยหรือเปล่านะ จะไม่ทำแน่
ดูเหมือนว่าฉันลืมวางเก้าอี้ไว้ที่ประตูเมื่อคืนนี้ ซังหยานซื้อมากเกินไปอีกแล้วเหรอ ทิ้งมันไปก็คงจะเสียเปล่า ซังหยานไม่ได้ส่งข้อความหาฉันแสดงว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม นั่นก็สมเหตุสมผลแม้ว่าฉันจะเดินละเมอกลางดึกก็ไม่มีทางที่ฉันจะชนกับเขาทุกครั้ง ฟันฟันเซียงหลางบอกว่าดูเหมือนว่าซังหยานจะเข้าร่วมบริษัทแล้วล่ะเขาอยู่ในแผนกอื่นจากเซียงหลางแต่ว่าเขาเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว ตอนนี้เซียงหลางเขาทำงานที่ไหนเหรอโหย่วเฉิงเทคโนโลยีน่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันต้องค้นหาบริษัทที่เซิงหยานทำงานอยู่ล่ะ
น้องสาวของฉันจะมาทานอาหารเย็นด้วยคืนนี้ โอเคหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรเลย ครั้งต่อไปถ้าน้องสาวของนายมา ก็ให้เธอมาได้เลยนะ นายไม่จำเป็นต้องบอกให้ฉันรู้ก็ได้นะ พี่สาวอีฟานคะ จะ2 ทุ่มแล้ว นี่เธอยังไม่ได้กินอีกเหรอ ไม่ค่ะ พี่ชายจอมขี้เกียจเพิ่งจะใช้เวลาทำอาหารของเขา ตอนนี้เอง